อันนี้เราก็สางให้มันโล่งนะครับ ไม่ให้มันรก เพราะกิ่งที่มันเป็นลำอ่อนที่มันขึ้นมาใหม่มันจะมีแขนงเป็นบางลำนะครับ ตัดสางไปเลย เพราะตัวนี้เราจะเลี้ยงลำไว้นะครับ ตัวนี้เราจะเลี้ยงลำไว้นะครับเราไว้เป็น ลำแม่มัน วิธีสางกอที่เตรียมพร้อมที่จะตอน เราต้องตัดสะดือนะครับ ตัดสะดือออกสะดือกลางคือตัวนี้นะครับ สะดือ แล้วเราก็จะใช้กิ่งที่จะแตกตาตรงนี้ สองฝั่งนะครับ กิ่งแขนงที่ออกข้างๆเราออกเลยนะครับ อันนี้ครับสะดือ เขาเรียกสะดือ เราจะตอนก็ได้แต่เราจะได้กิ่งเดียวนะครับตัวนี้ อันนี้เราเอาออกเลยเพราะเราไม่ได้ตัดปลายครับ เราจะเลี้ยงไว้ให้เขาออกหน่อในปีต่อไป นี่ครับคือถ้าเราตัดตอนที่สะดือยังอ่อนนะครับที่ว่ากาบเขายังไม่เป็นสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็จะเน่า แต่ก็ยังใช้ได้นะครับก็ต้องรอเพราะตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกิ่งที่พร้อมที่จะตอนกันนะครับ อันนี้คือกิ่งที่พร้อมตอนแล้วนะครับ เพราะตอนนี้มีรากอากาศออกแล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้คือสะดือนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราตัดสะดือออกเหมือนตัวนี้นะครับ เราก็จะแตกกิ่งออกมาด้านข้างนะครับ เราก็จะตอนตรงนี้ นี้เราตัดสะดือออก นี่ครับ ครับวิธีการตอนเราก็จะการตัดตัด ประมาณครึ่งหนึ่งต่อสาม นี้แผลใหญ่นะครับต้องเปิดถุงใหญ่หน่อยว่าหน้าเยอะ ถ้าหุ้มไปก็จะประมาณสี่วันถึงห้าวันหน้าก็เดินให้เห็น ผมเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็เชือกพาดลง ดึงเสร็จมาแล้วก็ ม้วนประมาณสองรอบ หนึ่ง สองแล้วก็ลูดเลยครับ
โอ้โห
อันนี้จะไม่มีการคลายนะครับ เชือก ตุ้มจะแน่น ถ้าเรากลัวหลุดก็มัดไปอีกรอบหนึ่ง เพื่อถอดนะครับ แล้วก็นับข้อเลย หนึ่งสองสาม พอได้สี่ปุ๊บตัดเลยครับ อีกฝั่งหนึ่ง ของตะกี้นะครับ เราก็จะได้ สองกิ่ง หรือสองต้นครับ ต่อหนึ่งข้อ ทำเหมือนกันแล้วครับทำเหมือนเดิมเลย แน่นนะครับ สำคัญครับห้ามให้โยกให้หมุนได้นะครับ เชือกห้ามหลวมนะครับเวลาลากเขาดันออก เขาจะดันจนแบะเลยนะครับ